เสียงจริงกับผู้ใช้งานจริงนะครับ All New Triton นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลย พี่สำลิดใช้คันนี้มาครบ 1 เดือนพอดีแล้ว
1 เดือนวันนี้ละออกตัวนี่ได้นิ่มเนี่ย
นะครับไป ออกตัวนิ่มดีนะครับ
เป็นหลุมเป็นบ่อคือขับสะดวก มันไม่กระโดดมาก เป็นลูกคลื่นลูกอะไรมันก็ไม่ได้สั่นสะเทือนมากเหมือน
ครับ
ไอ้รุ่นก่อนๆอ่ะ
ครับ
ไอ้ที่เป็นลูกคลื่นลูกระนาดอ่ะห้องโดยสารนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยกว้างมากเลย
กว้างมากนะกว้างมากโอเค
ห้องโดยสารกว้างมากกระบะหลังนี่ก็โอ้โหมันเป็นช่วงที่ว่ามันลึกลง
อ๋อลึก
แล้วก็กว้างแล้วก็ลึก
ผมยืนข้างๆนะหยิบของในกระบะไม่ได้นะ
บรรทุก <laughs> ผมต้องเปิดฝาท้ายอ่ะ
เออใช่ใช่ เสียงจริงกับผู้ใช้งานจริงนะครับ All New Triton นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลย สวัสดีครับพี่สำลิดนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สำลิดใช้คันนี้มาครบ 1 เดือนพอดีแล้ว
1 เดือนวันนี้ละ
นะครับ แล้วก็ผมอยากทราบความรู้สึกการขับขี่ภายในแล้วก็ช่วงล่าง สมรรถนะนะครับ ขออนุญาตรบกวนพี่สำลิดอธิบายประสบการณ์ใช้งานจริงๆ จากรถคันนี้นะครับ ให้กับ FC หน้าใหม่ที่แบบสนใจ All New Triton นะครับว่าขอความรู้สึกจริง ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวเชิญครับ เดี๋ยวพาไปลองขับกันดูครับ
เข้าไปขับดูแต่แล้วจะรู้
ครับ ครับ
ไปครับไปลองสัมผัสดูประสบการณ์จริงกันดีกว่า
ครับ
ว่ามิตซู ไททันรุ่นใหม่เนี่ย มันจะ ตอบโจทย์ได้แค่ไหนใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวลองสัมผัสดู
เดี๋ยวพี่ตรงไป
ออกตัวนี่ได้นิ่มเนี่ย
ออกตัวนิ่มดีนะครับ
แล้วก็ เวลาวันนั้นไปขับไป ช่วงที่ว่าเป็นหลุมเป็นบ่อคือขับสะดวก มันไม่กระโดดมาก
มันไม่โดดเหมือนรุ่นเก่าๆที่ผ่านมา
เหมือนเมื่อเก่าๆที่ผมสัมผัสมาแต่ตัวนี้นี่
อ๋อ โอเค
รู้สึกว่าจะตอบโจทย์ได้
เก็บรายละเอียด
เก็บรายละเอียดได้แล้วก็
เขาเรียกอะไรเก็บรายละเอียดถนนได้ดีกว่าเดิมค่อนข้างเยอะ
คือช่วงล่างเหมือนจะ เปลี่ยนระบบใหม่หมดเลยใช่ไหม
ก็เขาจัดเรียงระบบแหนบรองรับน้ำหนักมาใหม่หมดเลยครับก็ถ้าตามนะแล้วนุ่มกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยอยากถามพี่ว่า
ดัด
มันโอเคนะหมายถึงว่ามันนุ่มกว่าเดิมเยอะจริงๆใช่ไหมพี่
มันนุ่มกว่าเดิมเยอะ
ครับ
เพราะว่าเรื่องไอ้ถนนที่ว่า เป็นลูกคลื่นลูกอะไรมันก็ไม่ได้สั่นสะเทือนมากเหมือน
ครับ
ไอ้รุ่นก่อนๆอ่ะ
ครับ
ไอ้ที่เป็นลูกคลื่นลูกระนาดอ่ะ
ครับแล้วก็
แต่
ฮะตอนนี้ผมถามพี่ เกี่ยวกับ อัตราเร่งเครื่องยนต์สมรรถนะอัตราเร่งออกตัวเงี้ยพี่เป็นไงบ้าง
อัตราเร่งออกตัวคือมันไม่ได้กระชาก มันออกตัวแบบว่า คือออกตัวนิ่มๆอ่ะ
ออกนิ่มๆดีนะ
ออกนิ่มๆดี
ไม่ไม่
ไม่กระชากเหมือน
ไม่กระชากนะ
ครับเหมือนรุ่นก่อน
ครับ
รุ่นก่อนก็ไม่กระชากเท่าไหร่
อ๋อครับครับ
แต่อันนี้ก็รู้สึกว่าจะโอเคมากกว่า
อืมค่ะค่ะ โอเคก็ แล้วห้องโดยสารพี่ห้องโดยสารเป็นไง
โอ้ห้องโดยสารนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยกว้างมากเลย
กว้างมากนะกว้างมาก
ห้องโดยสารกว้างมาก
โอเค อันนี้เถียงไม่ได้เลยเพราะว่า
<laughs>
เราก็นั่งมาหลายคันนะพี่เนาะ
แล้วกระบะหลังนี่ ก็โอ้โห มันเป็นช่วงที่ว่ามันลึกลง
อ๋อลึก
แล้วก็กว้างแล้วก็ลึก
ผมยืนข้างๆนะหยิบของในกระบะไม่ได้นะ
บรรทุก <laughs> ผมต้องเปิดฝาท้ายอ่ะ
เออใช่ใช่
ยืนด้านข้าง เอามือยื่นไม่ถึงอ่ะ
ครับได้ได้ก็คือได้กว้างใหญ่เนี่ยแน่นอนเลยชัดเจนครับครับ
ครับได้พื้นที่บรรทุกเยอะมากเลยอ่ะ
แล้วที่พี่อันนี้ถามเจาะประเด็นเลยพี่ ใช้มาหนึ่งเดือนแล้วเนี่ยใช้มาหนึ่งเดือนแล้วเนี่ย พี่เอาในความรู้สึกพี่เลยอ่ะ
ครับ
พี่ใช้ประหยัดน้ำมันสักอันนี้ถามแทนเขาเรียกอะไร ถามแทน
น้ำมันนี่
น้ำมันอ่ะประมาณว่ากี่กิโลลิตรประมาณคร่าวๆพี่ในความรู้สึกพี่เลย
วันนั้นผมลองทดสอบดู
ครับ
ผมเติมน้ำมันไปเต็มถัง แล้วก็ทีนี้ขับไป
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันประหยัดกว่ารุ่นก่อนอ่ะคือ รู้สึกว่า เทียบดูแล้วเหมือนจะประมาณ15กิโลเมตรต่อลิตรอ่ะ
อ๋อครับครับ15 โลลิตรโดยประมาณ
15 โลลิตรโดยประมาณ
ครับอันนี้คือเฉลี่ยทั่วไปเลยนะใช้งานจริงเลยนะ
ใช่ ใช่
อ๋อโอเคถ้าอย่างเงี้ยผมถือว่าดีกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าถ้าพี่บอกว่า15เนี่ยในรุ่นก่อนหน้านี้มันก็อยู่ประมาณ10ต้นๆ ประมาณ12ครับ11 12 ประมาณนั้น
11 12โดยประมาณนั้น
ใช่เป็น10ต้นตัวนี้ได้
อันนี้ก็
10กลางโดยประมาณนะ
ก็ทำให้เรา save เงินไปได้อีกเยอะ
อ่าครับครับ
เวลาเราวิ่งไปเที่ยวไปต่างจังหวัด
อืมสบายเลย
เราก็จะได้ save เงินเอาไว้ไปใช้อย่างอื่นได้อีกเยอะ
โอเคโอเคครับอ่าแจ๋วเลยก็คือช่วงล่างนุ่มดีประหยัดน้ำมันกว้างโอ้โหหลักๆก็ตอบโจทย์ได้โอเคเลยแหละ
ตอบโจทย์ได้โอเค
ครับ พี่มีทริปไปไหนนะ
มีที่ไปที่จังหวัดน่าน
อ๋อไปน่านเลยโอเค
ไปขึ้นเขาเลย
เอางานจริงเลยครับได้ได้
จะเอา
ก็เดี๋ยวมีประสบการณ์ดีๆเดี๋ยวมาบอกเล่ากันใหม่
ครับผม
ครับ
แอร์เย็น แอร์เบอร์อะไรเนี่ย
แอร์เย็นแอร์เย็น
เย็นเฉียบเลย
อ่ะตรงแอร์แยกด้วยนะพี่ อันนั้นทางแถบพี่25แถบ แถบซ้าย18
เนี่ยขนาดจอ Android จออะไรเนี่ย10 นิ้ว
10 นิ้วชัดเจนเลย
กว้างชัดเจนเลย
ครับ
พวงมาลัยนี่ก็กำลังเหมาะมือนะ
พวงมาลัย หมอมือนะ
เหมาะมือ
ครับ เดี๋ยว
ปรับให้ได้ศูนย์ให้ได้ตรงนี่โอ้นั่งแบบสบายเลย
ครับได้ เบาะมันสูงต่ำได้นะพี่นะแล้วก็พวงมาลัยมันปรับสี่ทิศนะ
ได้บอก ปรับขึ้นยกระดับได้
ครับ
นั่งแบบสบายสบาย
ครับ
เหมาะสำหรับออกเที่ยวมากเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวสิ้นเดือน
สิ้นเดือนนะเจอกันน่าน
ขึ้นไปที่จังหวัดน่าน
สิ้นเดือนน่านเจอกันได้โอเค
เดี๋ยวได้ประสบการณ์ยังไงเดี๋ยวจะโทรมา
เดี๋ยวมาแจ้งเดี๋ยวมาแจ้ง
เดี๋ยวจะมาคุยให้ฟัง
เดี๋ยวมาคุยให้ฟังอีกทีครับได้ ยินดีครับ ก็ได้ฟังกันไปแล้วนะครับสำหรับประสบการณ์ขับขี่จากพี่สำลิดจริงนะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่มอบประสบการณ์ดีๆกับ เจ้า Mitsubishi Triton คันนี้นะครับ
ไอ้มิตซูบิชิ NKC มอเตอร์
ครับ
รัตนาธิเบศร์เนี่ยนะว่าเขาใส่ใจดีทีนี้
ฮะ บริการดีครับ
บริการดีถ้าใครสนใจก็มาติดต่อพี่เขต
ครับ ได้ครับยินดีต้อนรับครับ
โอเค
ถ้าลูกค้าแนะนำมาจากพี่สำลิดเต็มที่เลยครับเรียบร้อยครับโอเค
โอเค ครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับครับ
ครับครับครับ